สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมครูกู๊ดนะครับกับครูเจนะฮะวันนี้ก็เราจะมามอบรางวัลนะครับในกิจกรรมของMembership Get Membership นะครับผม
ครับ
ก็วันนี้เรามีทั้งหมด 5 รางวัลครับผม 5 รางวัลนะครับผมวันนี้โอดูสินค้าของเรานะฮะรางวัลของเราเพียบนะฮะ
โดยเฉพาะ อ่า
อะไรครับ
AirPods
AirPods นะฮะ AirPods Pro AirPods Pro นะครับผมอันนี้รางวัลของเรานะฮะสำหรับสมาชิก สมัครเราล้นหลามเลยครับเยอะเลยนะฮะวันนี้เยอะเลยวันนี้โปร่งใสยุติธรรมแน่นอนครับผมวันนี้ ถึงกกต.จะไม่มาเองแต่ผมมานะฮะ
ครับ
เดี๋ยวรางวัล แรกรางวัลที่5นะครับเดี๋ยวให้ครูเจเป็นคนมอบรางวัลรางวัลที่5ก็จะเป็นในส่วนของ ถุงผ้านะครับผมอันนี้ถุงผ้านี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมอันนี้สามารถจะใส่ของกินของใช้ได้แต่ว่าอย่าใส่หนักนะฮะเดี๋ยวว่าถุงมันจะขาดนะฮะ โอเคครับ5รางวัลนะครับถุงฟ้า5รางวัลนะครับสวยอย่างนี้เลยนะครับสีฟ้าสดใสนะฮะธารานนท์ฟิตเนสของเรานะครับผมเดี๋ยวให้ครูเจจับเลยครับ
ห้าอันใช่ไหมว่า
5 รางวัล5รางวัลนะครับผม โอเคครับท่านแรกนะครับท่านแรกนะครับ เป็นคุณวิภาดามุกดาสนิทนะครับผม โอเคครับท่านที่สองนะครับ ท่านที่สองเป็น คุณวิน วัฒนวนาพงศ์นะครับผมถ้าอ่านผิดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ท่านต่อมาเลยนะฮะ ท่านที่สามนะครับผม คุณนวนิตบุญนานะครับคุณนวนิตบุญนา นะครับ
สามแล้วเนาะสี่
ถุงใบที่สี่นะครับผมคุณปีชาคุณากรจิตติลักษณ์นะครับผมคุณปีชานะฮะ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับของรางวัล
ท้าย
ที่ห้าถุงสีฟ้าถุงอเนกประสงค์ของเรานะฮะ เป็นคุณเกษณีจันทนนท์นะครับผมเกษณีจันทนนท์นะครับผม เรียบร้อยแล้วนะฮะถุงผ้า5รางวัลของเรานะครับผม รางวัลต่อไปนะครับผมวันนี้ขอแนะนำเลยนะฮะเป็น เสื้อดำทองดำเหลืองนี้ของเรานะฮะ เนื้อผ้าคัตตอน 100% นะครับผมเนื้อนุ่มใส่สบายเพราะผมเคยใส่มาแล้วนะจะใส่ออกกำลังกายก็ได้นะหรือว่าจะใส่ลำลองเท่ๆก็ได้นะครับผมอันนี้
กี่รางวัลครับ
มีจำนวนทั้งหมด3รางวัลครับผมเดี๋ยวให้คุณเจนะฮะจับรางวัลเขย่านะฮะคนนี้ ยำเรียบร้อยยำเรียบร้อยยำด้วยมือเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวลุ้นรางวัล3รางวัลครับผมเดี๋ยวเป็นท่านแรกนะครับ เสื้อดำของเรานะฮะ คุณณัฐกิจไพบูลย์นะครับคุณณัฐกิจไพบูลย์ นะครับเสื้อดำของเรานะครับผม ท่านที่2ตัวที่2นะฮะคุณ สุกัญญามุกตีเอ้ยไม่ใช่ครับผมคุณสุกัญญาสิริเจริญสถาพรนะฮะแหมชื่อนี้มันชื่อนี้เยอะชื่อนี้เยอะชื่อคุณเราก็แหม โอเค ต่อไปครับ ตัวที่3นะฮะ คุณปุญญพัฒน์ ผู้พินิจศักดิ์นะฮะคุณปุญญพัฒน์ผู้พินิจศักดิ์
ครบสาม
เรียบร้อยนะฮะ3รางวัลนะครับสำหรับเสื้อ สวยๆเก๋ๆแบบนี้ Power Wave สนับสนุน นะครับผมขอบคุณมากเลยครับ รางวัลต่อไปครับผ่านไปแล้ว2รางวัลนะครับผมรางวัลที่3อันนี้รางวัลที่1นะรอแป๊บนะฮะ รางวัลที่3เป็น Gift Voucher Personal Trainer นะครับ5ชั่วโมงนะครับ5ชั่วโมงเลยนะฮะ5ชั่วโมงเลยนะครับมูลค่านี่อยู่ประมาณ เท่าไหร่นะฮะคุณเจครับมูลค่านี่ก็เกือบ
กี่พัน
3,000 ได้นะฮะ 3,000 ได้นะฮะมูลค่าเกือบ 3,000 อันนี้
กี่รางวัลครับ
PT นะครับของเรามีทั้งหมด2รางวัลนะครับ PT ของเรานะครับ
มี5 ชั่วโมง2รางวัล
PT ของเรา5ชั่วโมง2รางวัลนะครับผม
นะครับ
ท่านแรกที่จะได้ไปนะครับ PT 5ชั่วโมงนะครับผม พี่สุภวิทย์นะครับตั้งตรงจิตนะฮะ พี่สุภวิทย์ตั้งตรงจิตนะครับผม
อันนี้สามารถเลือกเทรนเนอร์ได้เลยถูกไหม
ตรงนี้สมาชิกสามารถจะเลือกเทรนเนอร์ได้นะครับ ได้คนเดียวนะครับ
ได้คนเดียวครับได้คนเดียว
ไม่ใช่คนละชั่วโมงคนละชั่วโมงนี้ไม่ได้นะฮะ
<laughs> ได้คนเดียว
ได้คนเดียวนะฮะ5ชั่วโมงนะครับผมโอเคท่านที่สองท่านที่สองนะครับ ท่านที่สอง คุณ สมดีศรีตับบวรไพบูลย์นะครับ คุณสมดีนะครับผม น่าจะเป็นคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเลยนะฮะ5ชั่วโมงดีๆ5ชั่วโมง โอเคครับผม
เอ
รางวัลต่อไป ครับอันนี้เป็น Gift Voucher นะครับ Membership 2 เดือนนะครับจำนวน3รางวัลครับผม2 เดือน3รางวัล3ท่านผู้โชคดีท่านแรกครับผมท่านแรก ทางบ้านบอกว่าให้เขย่าเยอะกว่านี้นิดนึงครับทางบ้านบอกให้เขย่าเยอะกว่านี้นิดนึงนะฮะ ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามทางด้าน Facebook ทาง YouTube นะฮะ ทุกช่องทางเราเดี๋ยวคืนนี้ลง TikTok ต่อนะฮะ ท่านแรกนะฮะเป็น Membership 2 เดือนนะครับเป็น คุณกิติทัศน์เขมาสิรินะครับผมคุณกิติทัศน์เขมาสิรินะฮะ2 เดือนเหลืออีก2รางวัลครับผมเหลืออีก2ท่านนะฮะ เหลืออีก2ท่านท่านต่อไปนะฮะท่านที่2ที่จะได้นะครับ เป็นคุณ ณัฐพลเจียมจิตนะฮะสำรอง มีสำรองด้วยนะฮะมีชื่อสำรองนะ เป็นคุณณัฐพลนะฮะคุณณัฐพลเจียมจิตนะครับผมจะได้รางวัลไป นะครับผมอีกหนึ่งท่านครับ Membership 2 เดือนของเรานะครับ วันนี้แจกกันรัวๆนะฮะวันนี้แจกกันรัวๆกันหลายรางวัลเลยนะครับผมท่านสุดท้ายที่ได้ไปนะฮะเป็น คุณสุรีเรืองสิริเศษนะครับคุณสุรีนะฮะเรืองสิริเศษนะครับ โอเคครับครบแล้วนะฮะ4รางวัลเหลือเป็นรางวัลสุดท้ายตัวนี้นะครับ AirPods Pro MagSafe Charging Case ชัดๆดูชัดๆอันนี้ผมลองซื้อมาใช้แล้ว นะครับอันนี้ ตัดเสียงได้ดีเลยครับตัดเสียงได้ดีใส่แล้วตัดเสียงได้ดี นะครับผม
โอเคครับ
ลบเสียงรบกวนนะจากภายนอกนะครับผมตัวนี้ใช้ค่อนข้างดีเลยนะครับผม เหมือนคุณจะได้ไปอยู่ในโลกส่วนตัว
เอาละครับ
อันนี้ รางวัลเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับผู้ที่โชคดี บอกทางบ้านบอกอีกแล้วบอกเขย่านานนิดนึงนะฮะขอเขย่านานนิดนึงอันนี้เอาจริงแล้วนะฮะ
เอาจริงค่ะ
อันนี้คือรางวัลนะครับรางวัลผู้โชคดี
AirPods
ลุ้นกันนะฮะ ทำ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  รายชื่อนะเดี๋ยวให้ครูเจเป็นคนอ่านอันนี้ผมโพสต์ไปแล้ว
ฮะ อ่านเลย
ให้ครูเจอ่าน
อ่านเลยครับ
นะอันนี้คุณ อมฤตจิริเศรษฐศิริครับผมยินดีด้วยครับ รับไปคู่เลยนะฮะ AirPods Pro นะครับ AirPods Pro ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะ ทางทีมงานของเราจะติดต่อนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลทั้งหมดนะฮะ นะครับได้รับรางวัลทั้งหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะ ขึ้นรางวัลทางด้าน Facebook
ใช่ค่ะ
ของเรานะฮะฟิตเนสธนานนท์นะครับทุกช่องทางเราเลยนะครับผมวันนี้ก็ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านเลยนะฮะที่ร่วมสนุกในกิจกรรม Membership Get Member ของเรานะฮะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับรางวัลนี้แล้วก็รอติดตามกิจกรรมต่อไปที่ทางฟิตเนสธนานนท์ของเราจะจัดขึ้นมานะครับวันนี้ผมครูปูนแล้วก็ครูเจนะฮะขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากเลยครับ